คุณพ่อกาเบรียล อามอร์ธ หัวหน้านักบวชที่มีหน้าที่ปราบผีไล่ปีศาจมือหนึ่งของสำนักวาติกันแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกได้รับมอบหมายให้ไปขับไล่ปีศาจชั่วร้ายที่สิงเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในวิหารร้างศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของสเปนแต่หารู้ไม่ว่าเจ้าปีศาจร้ายนั้นมันไม่ใช่ปีศาจธรรมดามันคือราชาแห่งปีศาจทั้งปวงที่หวังจะทวงคืนความยิ่งใหญ่หวังจะนำกองทัพปีศาจ200ตนที่ครั้งหนึ่งเป็นเทวดาแต่ถูกขับไล่จากสวรรค์ให้ตกอยู่ในนรกให้กลับมาครอบครองโลกมนุษย์และสวรรค์อีกครั้งซึ่งระหว่างการประกอบพิธีคุณพ่อก็ได้ค้นพบสิ่งที่ชั่วร้ายยิ่งกว่าที่มันแฝงอยู่ในภายในใจของเขาเองและมันน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าสิ่งที่เขาเคยเจอมาตลอดชีวิตเรื่องราวของ The Pope Exorcist โป๊ปปราบผีที่ฉายในปี 2023 นี้จะเป็นอย่างไรทางช่อง Super Review Channel จะมารีวิวและวิเคราะห์เจาะลึกในคลิปนี้ครับในปี 1987 คุณพ่อกาเบรียล อามอร์ธ หัวหน้านักบวชนักปราบผีไล่ปีศาจของสมเด็จพระสันตะปาปาแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกถูกเชิญให้ไปไล่ปีศาจสิงชายคนหนึ่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอิตาลีเขาขับไล่โดยใช้เหรียญศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญเบเนดิกต์และท้าทายปีศาจผู้หยิ่งทะนงตนว่าจะสิงใครก็ได้ให้ไปสิงในร่างของหมูที่ถูกเตรียมเอาไว้ เจ้าปีศาจก็ฮุบเหยื่อเมื่อมาอยู่ในร่างของหมู หมูก็ถูกยิงด้วยปืนลูกซองทันที เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้กาเบรียล อามอร์ธมีปัญหากับศาลของศาสนาจักรเพราะเขานั้นกระทำการโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาสมาชิกศาลหลายคนไม่เชื่อในเรื่องของปีศาจเข้าสิงอีกต่อไปแล้วจึงไม่มีความจำเป็นในการที่จะมีนักปราบปีศาจหรือนักไล่ผีอีกต่อไปกาเบรียล อามอร์ธตอบว่าความชั่วร้ายนั้นมีอยู่จริงและหลายคนเองนั้นก็ไม่ได้ถูกปีศาจสิงจริงเป็นเพียงแค่อาการทางจิตและเขาเองจำเป็นจะต้องแสดงละครจิตวิทยาเพื่อช่วยเหลือชายที่ป่วยทางจิตและญาติของเขาจากนั้นคุณพ่อกาเบรียลก็อ้างตนว่าถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้านักปราบผีไล่ปีศาจจากสมเด็จพระสันตะปาปาแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกหากสงสัยในตัวของเขาก็ไม่ต่างกับการสงสัยในตัวตนของสันตะปาปาด้วยเช่นกันจากนั้นคุณพ่ออมรก็เดินออกมาจากศาลคริสตจักรทันที จูเลียแม่เลี้ยงเดี่ยว เอมมี่หญิงสาวผู้พี่หัวรั้น และเฮนรี่น้องชายผู้เงียบเหงา ย้ายครอบครัวจากอเมริกา เพื่อจัดการซ่อมแซมโบสถ์เก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ยุคกลาง สมัยที่สเปนนั้นยังเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ชื่อโบสถ์คือซานเซบาสเตียนในคาสติล ซึ่งเป็นมรดกหนึ่งเดียวจากสามีที่เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ซึ่งเฮนรี่ลูกชายคนเล็กก็เห็นเหตุการณ์นั้นแบบคาตา จนเป็นสาเหตุทำให้เขานั้นไม่พูดอีกต่อไปเป็นระยะเวลา1ปี แน่นอนว่าลูกๆของเธอนั้นไม่มีใครอยากย้ายมา แต่จูเลียก็ได้บอกว่าหากซ่อมแซมโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จแล้ว ก็จะขายโบสถ์ไป แล้วพวกเขานั้นก็จะมีเงินและสามารถซื้อบ้านหลังใหม่ที่เหมาะสมได้ ระหว่างการซ่อมแซมโบสถ์อยู่นั้นเอง เฮนรี่ก็ลงไปที่ชั้นใต้ดินของโบสถ์และก็พบรอยแตกที่ผนังแห่งหนึ่ง ซึ่งในรอยแตกนั้นก็พบสัญลักษณ์กุญแจไขว้ของสันตะปาปาแบบพอดิบพอดี และเมื่อคนงานตรวจสอบดูโดยการจุดไฟก็ทำให้ก๊าซนั้นพุ่งออกมาไหม้ร่างกายอย่างร้ายแรง หัวหน้าคนงานที่กำลังคุมงานบูรณะโบสถ์ก็ถอนตัวออกไป จากนั้นเฮนรี่ก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาด เขาพูดออกมาเป็นครั้งแรก บอกกับแม่และพี่สาวของเขาว่าทุกคนนั้นจะไม่มีใครรอดชีวิตไปได้ แม้ว่าจูเลียจะพาเฮนรี่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล ก็ไม่มีสิ่งใดผิดปกติ เฮนรี่ได้พูดกับแม่ของเขาอีกว่าให้นำตัวของนักบวชมา เมื่อคุณพ่อวัยหนุ่มชื่อโทมัส เอสควิเบลในท้องที่มาถึงก็ถูกพลังงานบางอย่างในตัวของเฮนรี่ผลักคุณพ่อโทมัสกระเด็นไปจนแทบติดผนัง จากนั้นเรื่องราวที่เฮนรี่ถูกปีศาจเข้าสิงก็ถูกส่งต่อไปยังสันตะปาปาแห่งกรุงโรม และสมเด็จพระสันตะปาปาทรงมอบหมายให้คุณพ่ออามอนนักปราบปีศาจมือหนึ่งให้มาช่วยเฮนรี่ที่สเปน เพราะนี่คือสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เพราะเป็นการถูกสิงในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า คุณพ่อกาเบรียล อามอนได้แต่งตั้งให้คุณพ่อโทมัส เอสคิเบลให้เป็นผู้ช่วยในการปราบปีศาจที่สิงเฮนรี่ ซึ่งการประกอบพิธีกรรมในช่วงแรกนั้นก็ไม่สำเร็จ เพราะคุณพ่อทั้งสองนั้นมีบาปที่มันติดอยู่ภายในใจ จนเจ้าปีศาจนั้นนำสิ่งนี้มาเล่นงานคุณพ่อทั้งสองท่าน คุณพ่อกาเบรียล อามอนมีเรื่องราวในสมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่นที่เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2หน่วยของเขาถูกฝั่งของเยอรมันยิงเสียชีวิตทุกคน แต่ตัวของคุณพ่อเองนั้นรอดชีวิตมาได้ก็เพราะว่าท่านแกล้งตาย และเรื่องราวของหญิงสาวที่หายตัวไปในวาติกัน ซึ่งหญิงสาวคนนั้นได้เริ่มต้นจากการประกอบพิธีปราบผีไล่ปีศาจซึ่งคุณพ่ออามอนได้รับมอบหมายให้ไปจัดการแต่คุณพ่อก็ได้วินิจฉัยว่าแท้จริงแล้วหญิงสาวคนนี้ไม่ได้ถูกปีศาจเข้าสิงแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะอาการทางจิต ท่านก็เลยปล่อยให้หญิงสาวคนนี้หลุดมือท่านไป จนเธอนั้นถูกปู้ยี่ปูยำในวาติกัน และเธอก็กระทำอัตวินิบาตกรรมต่อหน้าต่อตาของคุณพ่อกาเบรียล อามอน ส่วนคุณพ่อโทมัสเอสคิเบลก็มีบาปติดอยู่ภายในใจก็คือในสมัยที่ท่านนั้นยังเป็นวัยรุ่นได้รักกับหญิงสาวคนหนึ่งและร่วมประเวณีโดยที่ไม่ได้แต่งงาน แต่เมื่อเดินทางมาถึงทางเลือกที่จะต้องเลือกระหว่างศาสนากับหญิงสาวที่ท่านรักท่านก็เลือกศาสนา จึงเป็นเหตุให้หญิงสาวคนนั้นต้องจบชีวิตของตัวเอง ซึ่งเจ้าปีศาจร้ายที่สิงในร่างของเฮนรี่เห็นบาปนี้อย่างชัดเจนจึงนำบาปของคุณพ่อทั้งสองท่านมาเล่นงานกลับไป เจ้าปีศาจนำบาปนั้นมาเย้ยหยันคุณพ่อทั้งสองท่านจนทั้งสองท่านสู้ไม่ได้มันมีพลังแก่กล้ามากกว่าผีและปีศาจทุกตัวที่คุณพ่ออามอนเคยต่อกรมา และก็มีทางเดียวที่จะทำการไล่ปีศาจตนนี้ได้ก็คือต้องรู้ชื่อของมันให้ได้ ดังนั้นกาเบรียล อามอนจึงออกไปนอกโบสถ์เพื่อไปหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้โบสถ์แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ดำมืดในศาสนจักรพระสันตะปาปาได้บอกกับเขาว่าโบสถ์แห่งนี้ได้สร้างรอยแผลเป็นให้กับคริสตจักรโรมันคาทอลิกมาเนิ่นนานแล้ว คุณพ่ออามอนพบว่าโบสถ์ซานเซบาสเตียนในคาสติลเคยเป็นศาลศาสนาในสมัยที่กษัตริย์เฟอร์ดินานด์และพระราชินีอิซาเบลล่าปกครองสเปนและเป็นยุคที่สเปนนั้นเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองมีการสั่งลงโทษผู้คนมากมายที่ปฏิบัติตนนอกรีตหรือลงโทษผู้คนที่ไม่ยอมหันมานับถือศาสนาคริสต์แบบโรมัน ภายใต้โบสถ์นั้นมีการเก็บร่างผู้ที่ต้องโทษเอาไว้อย่างมากมาย แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าก็คือโบสถ์แห่งนี้คือ1ใน200จุดทั่วโลกที่ปีศาจนั้นใช้เป็นประตูที่จะนำทัพปีศาจขึ้นมาเพื่อหวังจะยึดครองคริสตจักรยึดครองโลกและโค่นอำนาจของพระเจ้า ดังนั้นคุณพ่ออามอนก็ได้ชวนคุณพ่อโทมัสให้ลงไปที่ใต้โบสถ์แห่งนี้และก็พบว่าจุดที่เฮนรี่พบรอยแตกและก๊าซรั่วออกมาจนเผาร่างคนงานนั้นแท้จริงแล้วก็มีห้องลับซ่อนอยู่ และพบร่างบาทหลวงนักปราบปีศาจถูกขังในกรงเหล็กกลางห้องหันหน้าเข้าหาประตูกรงเหล็กบานหนึ่งที่ถูกล็อกเอาไว้อย่างมิดชิด คุณพ่ออามอนรู้ทันทีว่าร่างที่ถูกขังนั้นก็เป็นคุณพ่อในยุคกลางในระดับคาร์ดินัลไม่ได้เกิดจากการลงโทษแต่เป็นการขังตัวเองเพื่อไม่ให้บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในร่างของเขาออกไปข้างนอกได้ คุณพ่อท่านนี้ได้กลืนลูกกุญแจในท้องคุณพ่ออามอสจึงล้วงกุญแจจากท้องออกมาแล้วก็ไขประตูลูกกรงเหล็กนั้น ส่วนในกรุงโรมสมเด็จพระสันตะปาปาทรงป่วยขณะอ่านเอกสารเกี่ยวกับคดีของสเปนโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโบสถ์ซานเซบาสเตียนพบว่าในสมัยหนึ่งมีการประกอบพิธีกรรมขับไล่ปีศาจที่เข้าสิงนักบวชปราบปีศาจมือหนึ่งของวาติกันก่อนหน้านี้หลายร้อยปี ซึ่งครั้งนั้นไม่สามารถปราบปีศาจตนนั้นได้ทำได้เพียงขังมันเอาไว้ภายใต้ดินของโบสถ์แห่งนั้นเท่านั้น ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาสันนิษฐานว่าการที่เจ้าปีศาจเข้าสิงเด็กชายในสเปนก็เพราะว่าต้องการเข้าสิงร่างของกาเบรียล อามอร์ให้เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งเจ้าปีศาจนั้นเคยสิงนักบวชปราบปีศาจในสมัยยุคกลางนั่นเอง คุณพ่ออามอนและคุณพ่อโทมัสสามารถลงไปยังห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายมาหลายศตวรรษพบร่างของนักบวชที่ทำหน้าที่ปราบปีศาจนั่งบนบัลลังก์ที่ด้านหน้านั้นเป็นบ่อน้ำพร้อมกับโลงจองจำที่ตั้งอยู่ด้านข้างโดยที่ร่างไร้วิญญาณนั้นถือไม้เท้าและจ้องมองน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่ร่างนั้นมีบันทึกหนึ่งเล่มคุณพ่ออามอนหยิบบันทึกนั้นขึ้นมาอ่าน มันคือบันทึกของนักบวชปราบปีศาจที่ได้เขียนถึงเรื่องราวการปราบปีศาจในโบสถ์แห่งนี้ว่าเขากำลังเผชิญกับปีศาจที่มีอำนาจสูงสุดเป็นกษัตริย์ของปีศาจทั้งปวง ในบันทึกนั้นยังพบแผนที่ที่เป็นการบ่งบอกถึงสถานที่200แห่งที่ซาตานนั้นจะนำเหล่ากองทัพปีศาจของตนเองขึ้นมาในโลก จากนั้นก็เขียนเล่าเรื่องราวการปราบปีศาจที่ไม่สามารถปราบได้และไอ้เจ้าปีศาจตนนี้ก็เข้าสิงนักบวชผู้ปราบปีศาจเสียเองแล้วก็ใช้ร่างของนักบวชท่านนั้นเข้าไปมีอำนาจในวาติกันตั้งศาลศาสนาเพื่อมาตัดสินคนบริสุทธิ์ทำให้สำนักวาติกันและคริสตจักรโรมันคาทอลิกนั้นแปดเปื้อน ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสันตะปาปาก่อนหน้านี้ก็รู้เรื่องและให้นักบวชผู้ปราบปีศาจท่านที่อยู่ในห้องไปปราบแต่ก็ไม่สามารถปราบได้ได้แต่เพียงขังเจ้าปีศาจที่อยู่ในร่างของนักปราบปีศาจเอาไว้ด้านล่างชั้นใต้ดิน ส่วนท่านคาร์ดินัลที่ปีศาจสิงร่างอีกท่านหนึ่งก็ขังตัวเองเอาไว้ในกรงที่อยู่ด้านบนและก็ล็อกกุญแจปิดตายประตูทางเข้าออกด้วย และที่โชคดีที่สุดก็คือในบันทึกเล่มนี้ได้เขียนชื่อเจ้าปีศาจนั้นเอาไว้ก็คือแอสมาดิอุสผู้เป็นกษัตริย์แห่งปีศาจทั้งปวงที่มีฤทธิเดชมหาศาลสามารถสิงคนหลายคนได้พร้อมกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เข้าสิงคุณพ่อทั้งสองท่านที่ขังตัวเองในห้องใต้ดินและถูกขังในกรงชั้นบนนั่นแหละแล้วมันก็คือปีศาจที่เล็ดลอดออกมาจากรอยแตกแล้วก็ไปสิงในร่างของเฮนรี่นั่นเอง และการกลับมาของเจ้าปีศาจแอสมาดิอุสนี้ก็เพื่อต้องการจะเข้าสิงร่างของคุณพ่ออามอนต้องการจะทำแบบให้เหมือนเมื่อ500กว่าปีที่แล้วเพื่อแฝงตัวเองเข้าไปมีอำนาจในวาติกันทำให้วาติกันนั้นแปดเปื้อนและก็ระดมกองทัพกองกำลังปีศาจขึ้นมาแก้แค้นพระเจ้าที่ขับไล่พวกตนนั้นลงไปอยู่ในนรก เมื่อรู้ดังนั้นแล้วคุณพ่ออามอก็ทำการสารภาพบาปต่อคุณพ่อโทมัสเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสงครามเล่าเรื่องราวของหญิงสาวผู้น่าสงสารที่เขาปฏิเสธการรักษาเพราะมองว่าเธอนั้นเป็นเพียงแค่อาการทางจิตเท่านั้น และเมื่อคุณพ่อทั้งสองท่านสารภาพบาปต่อกันแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นไปที่ด้านบนประกอบพิธีการขับไล่เจ้าปีศาจแอสมาดิอุสที่สิงเฮนรี่ทันที ก่อนการประกอบพิธีคุณพ่ออามอลพบว่าจูเลียผู้เป็นแม่นั้นไม่ได้เป็นผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์อย่างเคร่งครัดมาตั้งแต่เด็กถึงกระนั้นเขาก็ยังมีแนวโน้มให้เธอนั้นสวดภาวนาหลังจากที่เธอเปิดเผยว่าเชื่อเทวดาผู้พิทักษ์คอยช่วยเหลือเธอตั้งแต่ยังวัยเยาว์ และก็ได้บอกกับเธอว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั้นใกล้เคียงกับความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ที่สุดแล้ว และความรักนี่เองจะช่วยให้ลูกชายของเธอพ้นจากอำนาจเจ้าปีศาจร้ายนี้ไปได้ คุณพ่อทั้งสองท่านพยายามสวดมนต์และอ้างอำนาจของพระเจ้าเพื่อทำการขับไล่เจ้าปีศาจที่สิงในร่างของเฮนรี่ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าปีศาจแอสมาดิอุสนั้นก็ได้เนรมิตภาพบาปของนักบวชทั้งสองท่านออกมา แถมเจ้าปีศาจร้ายมันยังเข้าสิงเอมมี่พี่สาวของเฮนรี่อีกด้วย ปีศาจแอสมาดิอุสมันเล่นงานทุกคนพร้อมกันมันเข้าสิงพี่สาวของเฮนรี่บีบคอแม่ของเธอเองมันเล่นงานเฮนรี่มันทำร้ายคุณพ่อโทมัสจนแทบสิ้นลม เจ้าปีศาจได้พูดกับคุณพ่ออามอนว่าให้มอบร่างของเขานั้นให้กับเจ้าปีศาจไป จงทำตัวเป็นหมูให้กับเจ้าปีศาจได้สิงร่างซึ่งคุณพ่ออามอนเมื่อประเมินสถานการณ์แล้วทุกคนอาจไม่รอดชีวิตตามที่เจ้าปีศาจบอกเอาไว้ก็เป็นได้คุณพ่อจึงตัดสินใจอย่างรวดเร็วมอบร่างของตัวเขาเองให้กับเจ้าปีศาจเจ้าปีศาจพอใจก็เลยปล่อยทุกคนไปและทุกคนก็หนีออกไปจากโบสถ์แห่งนี้ให้เหลือเพียงแค่คุณพ่ออามอนเท่านั้น คุณพ่ออามอนเดินลงไปยังชั้นใต้ดินเข้าไปสู่ถ้ำด้านล่างและคุณพ่อนั้นต่อสู้กับบาปของตัวเองที่มาในร่างของหญิงสาวผู้น่าสงสาร แต่ก็ไม่สามารถสู้อำนาจของเจ้าปีศาจร้ายได้ขณะนี้เจ้าปีศาจร้ายแอสมาดิอุสได้สิงร่างคุณพ่อไปแบบเต็มๆแต่ก็โชคดีที่คุณพ่อโทมัสนั้นกลับเข้ามาช่วยแล้วก็เริ่มสวดมนต์ในบทที่คุณพ่ออามอนมอบให้ คุณพ่อโทมัสพูดเตือนสติคุณพ่ออามอนให้อยู่กับตัวเองเสมอและขับไล่ปีศาจนั้นออกจากร่างของท่าน และแน่นอนว่าการขับไล่ปีศาจแอสมาดิอุสนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่แค่เอ่ยนามของมันเท่านั้นก็ไม่เหมือนกับปีศาจตนอื่นๆเลย คุณพ่อทั้งสองท่านต้องมีจิตใจที่แข็งกล้าเป็นอย่างมากต้องขจัดบาปที่เหลือภายในใจของตัวเองที่เจ้าปีศาจนั้นมันพยายามก่อร่างสร้างตัวจนกลายเป็นปีศาจร้ายมาทำลายทั้งสองท่านพร้อมกันด้วย และในที่สุดความดีก็สามารถชนะความชั่วร้ายจนได้ คุณพ่อโทมัสนำเหรียญศักดิ์สิทธิ์ที่คุณพ่ออามอนมอบให้ก่อนหน้านี้ทำลายเจ้าปีศาจในร่างของหญิงสาวที่เขารักจนได้ และจากนั้นคุณพ่อโทมัสก็โยนไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์ไปให้คุณพ่ออามอนใช้ในการทำลายเจ้าปีศาจแอสมาดิอุสในร่างของหญิงสาววาติกันได้แล้วก็ขับไล่เจ้าปีศาจร้ายแอสมาดิอุสให้ลงไปอยู่ในขุมนรกตามเดิม ท้ายที่สุดครอบครัวที่น่าสงสารนั้นก็สามารถย้ายกลับไปอยู่ในประเทศอเมริกา เฮนรี่นั้นปลอดภัยดี และปีศาจนั้นไม่ได้สิงในร่างของเขาอีกต่อไปแล้ว ทางคริสตจักรได้ซื้อโบสถ์หลังนั้นเอาไว้ และก็ซ่อมแซมปรับปรุงให้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อไป ส่วนบันทึกของคุณพ่อนักปราบปีศาจที่อยู่ในชั้นใต้ดินของอาคาร ก็ได้ถูกนำกลับมาศึกษา และพยายามหาสถานที่อีก 199 แห่ง เพื่อทำการปิดประตูไม่ให้เจ้าปีศาจนั้นขึ้นมายังโลกมนุษย์ได้ โดยหน้าที่นี้ได้ถูกมอบให้กับคุณพ่อกาเบรียล อามอร์และคุณพ่อโทมัส เอสคิวเบลทำการปราบปีศาจจากนรกต่อไป The Pope Exorcist เป็นหนังระทึกขวัญสยองขวัญโดยมีประเด็นใหญ่ก็คือการไล่ผีปราบปีศาจจากสำนักวาติกันนะครับ โดยใช้ชื่อของคุณพ่อกาเบรียล อามอร์นักบวชคาทอลิกชาวอิตาลีแห่งคณะพอลลีนและเป็นหัวหน้าผู้ไล่ผีปราบปีศาจคนสำคัญในสังฆมณฑลแห่งกรุงโรมครับ งานของคุณพ่ออามอนนั้นในด้านการปราบปีศาจวิทยาและการไล่ผีมีจำนวนมากนะฮะทำให้ได้รับการยกย่องและยอมรับในระดับนานาชาติตลอดชีวิตการทำงานของคุณพ่ออามอนอ้างว่าเคยทำพิธีไล่ผีปราบปีศาจนับหมื่นครั้งและกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่โดดเด่นและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดในคริสตจักรโรมันคาทอลิกในยุคปัจจุบันเลยครับ ซึ่งในภาพยนตร์นั้นนะฮะได้ทำให้คุณพ่อกาเบรียลรับบทเป็นชายผู้อุทิศและศรัทธามีความสามารถในด้านการไล่ผีและปราบปีศาจประกอบกับการมีจิตวิทยาในการวิเคราะห์บุคคลไปพร้อมๆกันด้วยครับ นอกจากนี้หนังเขาก็ได้ใส่เรื่องราวที่น่าสนใจที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แล้วมาลงเป็นอนุภาคเล็กๆปลีกย่อยในหนังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นในโบสถ์ในคริสติลของสเปนครับเพราะครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงยุคกลางศูนย์กลางของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์เฟอร์ดินานด์และพระราชินีอิซาเบลล่าครับ และเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะฮะเช่นในการสังหารผู้คนมากมายอันเกิดจากการตัดสินของศาลศาสนาการลงโทษผู้คนที่ประพฤตินอกรีตหรือไม่ยอมเข้าร่วมกับศาสนาคริสต์ครับ และก็ยังมีเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นในวาติกันนับตั้งแต่เรื่องไม่ดีของสันตะปาปาไปจนถึงนักบวชมากมายที่เกิดขึ้นก่อนจะมีการปฏิรูปศาสนาโดยมาร์ตินลูเทอร์ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 นะครับ ซึ่งในภาพยนตร์เนี่ยนะฮะทำให้เราเห็นเรื่องราวเลวร้ายนั้นน่ะมันเกิดมาจากอำนาจของปีศาจที่เข้าสิงนักบวชในวาติกันครับและก็เป็นผู้ที่สร้างเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนั่นเองนะครับ ดังนั้นในหนังเรื่องนี้จึงมีวัตถุประสงค์ให้เรามองว่ามลทินทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในวาติกันน่ะแท้จริงแล้วมันไม่ได้เกิดจากนักบวชหรือผู้คนภายในครับแต่มันเกิดจากอำนาจของปีศาจนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราลองมาวิเคราะห์กันให้ลึกไปกว่านั้นนะครับไอ้อำนาจของปีศาจที่ว่าเนี่ยมันก็คือพวกกิเลสตัณหาราคะหรืออะไรก็ตามที่มันอยู่ในตัวของบุคคลแล้วมันก็ไปสร้างสิ่งที่ไม่ดีให้มันมาเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับ พูดง่ายๆก็คือปีศาจมันก็คือบุคลาธิสถานของความเลวร้ายทั้งปวงที่อยู่ในภายในจิตใจของมนุษย์นั่นเองครับ และหนังนะฮะก็ยังมีการแอบใส่เรื่องราวอันฉาวโฉ่ที่สุดของวาติกันที่เกิดขึ้นกับ Emanuela Orlandi หญิงสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับในช่วงปี 1983 ครับ และก็พบตัวครั้งสุดท้ายในนครวาติกันหลังจากที่เธอนั้นไปเรียนดนตรีในพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะไม่มีใครพบเธอหรือศพของเธอที่หายไปเลยครับแถมคดีที่เกิดขึ้นนะฮะมันยังคงไม่สามารถปิดได้มาถึงปัจจุบันเลยนะครับ หากใครอยากรู้เรื่องราวของเธอนะครับใน Netflix เนี่ยเขาก็ได้ทำสารคดีเรื่องราวของเธอและคดีของเธอนะครับเอาไว้ด้วยซึ่งสามารถไปดูได้เลยนะครับ แต่ในหนังเนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่ได้เอ่ยถึง Emanuela Orlandi เลยก็ตามทีนะครับเพียงแค่ว่าคุณพ่ออามอนั้นมีสิ่งที่ติดอยู่ภายในใจของเขาจนกลายเป็นบาปให้เจ้าปีศาจเนี่ยมาเล่นงานกลับก็คือ ครั้งหนึ่งเขาได้รับหน้าที่ให้ไปขับไล่ปีศาจที่สิงอยู่ในหญิงสาวคนหนึ่งครับซึ่งคุณพ่อได้วินิจฉัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้เกิดจากอำนาจของปีศาจแต่อย่างใดนะฮะมันเกิดจากอาการทางจิตของหญิงสาวคนนั้นเอง จึงได้ส่งมอบหญิงสาวคนนี้ให้กับคนอื่นไปจัดการต่อนะครับ มันก็คือการส่งต่อให้เธอนั้นไปเจอกับสิ่งเลวร้ายการล่วงละเมิดที่เกิดขึ้นในรั้ววาติกันและเมื่อเธอถูกกดดันมากๆนะฮะถูกล่วงละเมิดมากๆจึงทำให้เธอนั้นต้องจบชีวิตตัวเองเพื่อหนีปัญหาไปครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครดูในหนังแล้วนะฮะก็คงอดคิดถึงเหตุการณ์ของ Emanuela Orlandi ไปไม่ได้เลยนะครับ ส่วนเจ้าปีศาจตนสำคัญที่สุดในเรื่องก็คือแอสมาดิอุสหรือแอสโมเดียสนะฮะก็นับว่าเป็นปีศาจที่มีอำนาจแก่กล้ามากที่สุดรองจากซาตานเลยครับ เป็นราชาแห่งเหล่ามารนะฮะเป็นราชาแห่งนรกทั้ง9เป็นมารแห่งราคะผู้ที่ทำให้มนุษย์นั้นมีความต้องการทางเพศเป็นราชาเจ้านรกทั้ง7อันเป็นตัวแทนของบาป7ประการ และด้วยความที่แอสมาดิอุสนั้นเป็นตัวแทนแห่งเจ้าของบาปทั้ง7ประการนี้เองนะฮะมันจึงมีความรู้เรื่องบาปของมนุษย์เป็นอย่างมากและนำมาใช้เล่นงานมนุษย์ได้อย่างอยู่หมัดแม้แต่คุณพ่อไอมอที่ว่าแน่แล้วนะครับก็ยังพ่ายแพ้ให้แก่บาปของตัวเองครับ ซึ่งในภาพยนตร์นั้นนะฮะทำให้เราเห็นว่าเจ้าปีศาจตนเนี่ยไปสิงอยู่ในร่างของเฮนรี่ ปีศาจมันไม่กลัวบทสวด ไม่กลัวเครื่องรางของขลัง ไม่กลัวแม้กระทั่งไม้กางเขนศักดิ์สิทธิ์หรือพระนามของพระเจ้าแต่อย่างใดครับ แถมยังมีพลังมากนะฮะ สิงคนได้หลายคนพร้อมกันซะด้วยนะครับ ก็อย่างว่าเลยนะครับ ถ้าหนังเขาต้องการจะเล่นเรื่องราวของนักปราบผีไล่ปีศาจมือหนึ่งของวาติกัน ก็ต้องเอาปีศาจที่มีความเก่งกาจที่สุดอย่างแอสมาดิอุสมาเป็นคู่ต่อกรถึงจะเหมาะสมและสูสีกันนะครับ ภาพยนตร์มีบรรยากาศน่าขนลุก ภาพมีความสวยงาม และก็มีความสยดสยองไปพร้อมกัน โดยเฉพาะการทำให้เห็นว่าเจ้าปีศาจเข้าสิงแล้วทำอะไรกับคนได้ ถือว่าน่ากลัวมากนะครับ มีการใช้แสงเงาที่ดี การใช้แสงสลัวนะฮะ การใช้เอฟเฟกต์ที่น่าชวนขนลุก ก็เพิ่มความรู้สึกให้เกิดความหวาดกลัว ทำให้ผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมกับเรื่องอยู่ตลอดเวลาครับ รวมถึงท่าทางของคนที่ถูกปีศาจเข้าสิงนั้น หนังเขาก็ตั้งใจทำให้เห็นว่าอาการบางอย่าง เป็นการแสดงการคารวะ ต่อหนังแนวไล่ผีปราบปีศาจระดับตำนาน ในเรื่อง The Exorcist หมอผี Exorcist ที่ฉายในปี 1973 ครับ โดยเฉพาะการคลานนะฮะ และหน้าตาของผู้คนที่ถูกสิงเนี่ยแทบจะเป็นการคารวะแบบลอกแบบมาเต็มๆเลยครับ จังหวะของภาพยนตร์ก็ดำเนินไปได้ดีนะฮะ โดยค่อยๆสร้างความตึงเครียดและความสงสัยในขณะที่เรื่องนั้นดำเนินเรื่องราวต่อไปครับ แถมยังมีกลิ่นอายของความเป็นหนังสืบสวนสอบสวนด้วย ที่ตัวละครจะรู้เรื่องราวก็ต่อเมื่อค้นพบอะไรบางอย่าง และจะต้องเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันเพื่อที่จะหาคำตอบครับทำให้ผู้ชมเนี่ยมีอารมณ์ร่วมไปกับการเดินทางของหลวงพ่อกราเบียลนะฮะ โดยการหยั่งรากลึกเข้าถึงความสำเร็จในการเอาชนะใจตนเอง เพื่อต่อสู้กับพลังอันชั่วร้ายที่เขาเผชิญครับ ในด้านการแสดงนะฮะ The Pope Exorcist นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายกย่อง โดยเฉพาะรัสเซลโครที่รับบทเป็นคุณพ่อกาเบรียล อามอร์ถือว่าสมศักดิ์ศรีดาราระดับออสการ์นะครับ ซึ่งบทบาทและความดีงามการแสดงนั้นนะฮะ ดูแล้วมันก็ไม่แพ้กับบทบาทนักปราบผีของแอนโทนีฮอฟกินที่รับบทจากเรื่อง The Rite เลยนะครับ แถมตัวละคร2ตัวนี้มีบางอย่างที่เหมือนกันก็คือสีหน้าและแววตาที่ถูกปีศาจเข้าสิง การมีผู้ช่วยมือใหม่เหมือนกัน การมีบาปหรือบางสิ่งบางอย่างที่ติดอยู่ในใจเหมือนกัน และก็การเสียสละตัวเองเพื่อชีวิตผู้อื่นเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า2ตัวละครนี้แทบจะถอดจากแบบเดียวกันมาเลยทีเดียวนะครับ ส่วนนักแสดงสมทบทุกคนนั้นเล่นดีมากนะฮะ นับตั้งแต่เด็กที่ถูกปีศาจเข้าสิง หรือบทบาทของคุณพ่อผู้ช่วยปราบปีศาจหรือแม่หรือพี่สาวเนี่ยนะฮะ เคมีทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันระหว่างนักแสดงทุกคนอย่างชัดเจนทำให้เกิดไดนามิกที่น่าเชื่อถือครับ ซึ่งช่วยเพิ่มความเข้มข้นของโครงเรื่องได้อย่างดีเลยนะครับ สิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้แตกต่างจากภาพยนตร์ขับไล่ผีปราบปีศาจเรื่องอื่นๆก็คือการสำรวจความศรัทธาและความสงสัยทำให้เกิดคำถามที่กระตุ้นความคิดเกี่ยวกับการมีอยู่ของความชั่วร้ายและพลังแห่งความศรัทธาในการต่อสู้กันครับ ความวุ่นวายภายในจิตใจของหลวงพ่อกาเบรียลที่ต้องเผชิญกับความซับซ้อนและทำให้เรื่องราวเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นกว่าหนังสยองขวัญแนวปราบผีไล่ปีศาจเรื่องอื่นๆด้วยซ้ำนะครับ แต่โดยส่วนตัวของผมเองแล้วนะครับรู้สึกว่ามิติทางจิตวิทยาหรือมิติของการขัดแย้งระหว่างอาการป่วยทางจิตที่ถูกผีสิงกับการอยู่ในสภาพทนทุกข์ทรมานทั้งทางกายและทางใจของผู้ถูกสิงนั้นนะฮะส่วนตัวรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีนักนะครับหากนำไปเปรียบเทียบกับ The Exorcism of Emily Rose พลิกปมอาถรรพ์สยองโลกที่ฉายในปี 2005 ซึ่งเรื่องนั้นน่ะลงลึกในสิ่งเหล่านั้นได้อย่างดีและขยี้แบบสุดๆไปเลยครับ อย่างไรก็ตามนะฮะแม้ว่าจะเป็นฉากการปรากฏตัวของปีศาจฉากการต่อสู้ระหว่างผู้ปราบและไล่ปีศาจและตัวผีที่เกิดจากการเนรมิตของเจ้าปีศาจมันไม่ได้ออกไปทางน่ากลัวแต่มันเป็นการออกไปทางบันเทิงมากกว่าครับ เหมือนกับเราดูหนังแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่สู้กับเหล่าวายร้ายโดยที่คุณพ่อกาเบรียล อามอนเนี่ยมีพลังพิเศษก็ไม่ปานนะครับ โดยเฉพาะฉากท้ายเรื่องการขับไล่และการต่อสู้กับเจ้าปีศาจแอสบานิอุสแบบต่อหน้าต่อตานั้นค่อนข้างโฉงฉางมากครับดูแล้วก็รู้สึกว่ามีความเป็นแฟนตาซีมากกว่าเป็นหนังสยองขวัญด้วยซ้ำนะฮะก็อย่างว่าแหละนะครับหนังเขาสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ดังนั้นไอ้ความน่ากลัวความสยองขวัญในแง่ของความเป็นหนังผีหรือหนังปราบปีศาจเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเรื่องนี้ยังทำได้ไม่ถึงเท่าที่ควรครับ โดยรวมแล้วนะครับ The Pope Exorcist ก็เป็นหนังระทึกขวัญสยองขวัญที่น่าดึงดูดและใช้เสน่ห์ของบุคคลที่มีตัวตนจริงกับงานปราบผีไล่ปีศาจที่เขาทำได้จริงครับซึ่งมีความลึกลับและไม่อาจพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะฮะนำมาสร้างสรรค์เรื่องราวได้อย่างดีหยิบอนุภาคเล็กน้อยในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงมาใส่เพื่อสร้างน้ำหนักให้กับหนังครับ หนังเรื่องนี้ก็มีเนื้อมีหนังให้เคี้ยวได้ประกอบกับการแสดงที่แข็งแกร่งภาพบรรยากาศการกระตุ้นความคิดเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ความรักของแม่ที่มีต่อลูกความรักของคุณพ่ออามอที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองรวมถึงความรู้สึกสำนึกผิดบาปที่มันอยู่ในใจของผู้คนกับการให้อภัยตนเองนั้นทำให้หนังเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่มีความโดดเด่น หากคุณชอบความระทึกขวัญความสยองขวัญเหนือธรรมชาติที่เจาะลึกลงไปในจิตใจของมนุษย์ The Pope Exorcist เรื่องนี้คุ้มค่าแก่การรับชมอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Pope Exorcist โป๊ปปราบผีเอาไว้ที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านนั้นช่วยกันกดติดตามช่องเพื่อขวัญกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมในการสนับสนุนของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ